ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้ว ท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสี ช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสี และช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองประจำวัน รวมถึงลายเสียงมวยมีลายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันนะครับและมีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศด้วยนะครับสนอกสนใจครับสมัครกันเข้ามาได้ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 มีดีเรื่องกีฬามวยและหลายเสียงมวยนะครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันพฤหัสที่ 6 มีนาคมนะครับค่ำคืนนี้นะครับมีทั้งในด้านของฟุตบอลยูโรป้าลีกและฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดยอดทีมแกร่งประเทศสเปนจะเปิดสนามกับเรอาเรอารีนารับมือทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแกร่งประเทศอังกฤษครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการโม่แข่งในช่วงเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับทางเจ้าบ้านครับทางเรอัลโซเซดัดนั้นก็มีทางอิมมานอยกับอัสกูอาซินกลุ่มทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางแมนยูนั้นก็มีในด้านของทางนะครับรูเบนอาโมรินคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางเรอัลโซเซดัดนั้นมีชนะ 3 แพ้ 3 ล่าสุดเป็นฝ่ายแพ้ทางบาร์เซโลนามา 0-4 ส่วนทางแมนยูนะครับมีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครับล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอทางฟูแล่มมา 1-1 ในฟุตบอล FA คัพนะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอบวก 10 นะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมครับว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเรอัลโซเซดัดครับไปด้านของวันนี้ line up นักเตะจะเป็นของระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าอูไนมาเรโนยืนเป้าเสาให้ทางครับเรอัลโซเซดัด4ประการหลังแผง back four จะบรรทัดชอนนะครับอารัมบารูกับทางเจ้าอีกอร์ซูเบเตียนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2ซิตาฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้านาเยบครับอากูเฮิร์สวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าไอเคนมูนยศนะครับก็เป็น4แดนหลังแผงแบ็กสองทางเรอัลโซเซดัดเจ้าบ้านวันนี้นะครับส่วนทางแผงกลางจะเป็นเจ้ามาตินครับซาบีเมนดี้ยืนคู่กับทางเจ้าทาเคฟุโกะนะครับคูรินะครับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับรวมถึงด้านของทางเจ้าบาอิสแมนเนสนะครับและทางเจ้ารูกาซูอิสนะครับวันนี้หน้าคู่จะเป็นทางเจ้าอังเรครับบาเรเนตนะครับยืนคู่กับทางเจ้ามิเกลครับโอยาซาเบลนะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางเรอัลโซเซดัดทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างทางแมนยูนะครับแมนยูวันนี้ line up นักเตะจะเป็นของระบบนะครับ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าอังเดโอนาน่าครับ4ประการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นทางเจ้าวิกเตอร์ลินเดอเริฟกับทางเจ้ามักไทเดอริดนะครับและทางเจ้ารานิโยโรนะครับก็เป็น3แดนกลางทางในด้านของวันนี้ครับกับไปด้านของกองหลังแมนยูวันนี้นะครับในด้านของทางกองกลางจะเป็นทางเจ้านูเซ่ครับมาราฮูยืนคู่กับทางเจ้ามูโดนะครับเฟร์นันเดสดาวเตะทีมชาติครับโปรตุเกสและทางเจ้ามานูเอลครับอูกาเต้นะครับและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้าฟาราดิกดอกูนะครับวันนี้ครับกองหน้าตัวต่ำจะทางเจ้าอาริฮันโดครับกานาโชตัวที่1ตัวที่2ครับโยชัวเคอร์ซี่นะครับและวันนี้หน้าเป้าเป็นทางเจ้ารัฐบัตฮอยรุนนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองผมในด้านของมวยหูเมธานะครับฟุตบอลคู่นี้เนี่ยแมนยูก็ถือว่าแกร่งครับกับในด้านของการแข่งครับในด้านของการรายการนี้นะครับแต่ในด้านของทางเรอัลโซเซดัดต้องยอมรับว่าในบ้านถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคาเลยเปิดทางเรอัลโซเซดัดเป็นต่อที่ราคานะครับเสมอบวก10ส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้าบ้านทางเรอัลโซเซดัดในบ้านนี่6นัดชนะไป5ถือว่าไม่ธรรมดาเป็นฟุตบอลที่เก่งในบ้านผมชอบทางเรอัลโซเซดัดนะครับคู่ที่2เอเซกอักมาเจอกับทางสเปอร์ครับสเปอร์ไปเยือนต่อราคาปอปอวันนี้จัดไปยาวๆที่ทางสเปอร์นะครับแล้วคู่ต่อมาครับตเตโอบูคาเรสเจอกับทางโอลิมปิกลียงจัดไปลียงลงเป็นยิงนะครับและคู่ต่อมาครับในด้านของทางเฟเนบาเช่ครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางกลาสโกเลนเจอร์ในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบไปด้านของทางนะครับกลาสโกเลนเจอร์นะครับและคู่ต่อมาครับโรม่าครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางแอตเลติกบิลเบาฟุตบอลคู่นี้ต้องลองกันที่ทางบิลเบานะครับและคู่ต่อมาครับในด้านของวันนี้อาแจกนะครับเจอกับทางแฟรงก์เฟิร์ตจัดไปครับที่ทางนะครับอาแจกยาวๆนะครับคู่ต่อมาวิตอร์ลอฟิกเซนนะครับเจอกับทางลาซิโอวันนี้จัดไปลาซิโอนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะครับโบโดริมวันนี้เจอกับทางเจ้าครับโอลิมเปียกอสจัดไปครับที่ทางโอลิมเปียกอสวันนี้จัดให้แล้วฟุตบอลพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ